สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาดู การไถนานะครับ แบบไม่จุดซางปี่นะครับ ไม่จุดฟางข้าวนะครับ เพราะว่าการจุดฟางข้าวนั้นเป็นการทำลายหน้าดินนะครับ คุณกำลังเผาปุ๋ยพืชสดนะครับ และเผาจุลินทรีย์หน้าดินไปด้วยนะครับ การที่เราไม่จุดฟางข้าวนั้นไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ เราต้องมีการจัดการกับฟางข้าวคือกระจายเกลี่ยนะครับ ตรงที่พื้นที่มันหนาๆนะครับ หนาอาจไถไม่เข้านะครับ เราก็กระจัดกระจายให้มันบางลงนะครับ เพราะว่าจะได้ไถได้เข้ามากขึ้นนะครับ ครับรถไถที่เราจ้างมานะครับ อาจจะเสียงขาดขาดหายหน่อยนะครับ เพราะว่าจัดการกับฟางข้าวมานะครับเมื่อกี้ เมื่อคุณเผาฟางข้าวก็คือคุณเผาปุ๋ยนะครับ แล้วคุณก็ไปซื้อปุ๋ยเขามานะครับ ชดเชยกับสิ่งที่คุณกำลังเผาไปนะครับ แต่สิ่งที่มากับปุ๋ยด้วยนั้นก็คือเม็ดพลาสติกครับ ปุ๋ยยูเรียนะครับ เมื่อคุณหว่านไปมากๆ พลาสติกเหล่านี้จะไปสะสมอยู่ที่หน้าดินของคุณนะครับทำให้ดินคุณแข็งกระด้าง การทำวิธีนี้ช่วยลดการต้นทุนการซื้อปุ๋ยนะครับ หลังจากวันนี้ไปพรุ่งนี้ ผมก็จะสูบน้ำใส่นะครับ สูบน้ำใส่แล้วก็เอาจุลินทรีย์มาลงนะครับ เพื่อให้จุลินทรีย์ย่อยเมล็ดข้าวเก่าและเมล็ดหญ้านะครับ ภายใน 7 วันนะครับ พวกเมล็ดหญ้าเมล็ดข้าวเก่าก็จะหมดเชื้องอกไปนะครับ ส่วนฟางนั้นก็ หลังจากนี้ 10 วันก็จะเริ่มเปื่อยนะครับ พอครบกำหนดเดือนหนึ่งฟางข้าวนั้น ก็จะกลายเป็นสารของปุ๋ยยูเรียนะครับ เพราะว่าปุ๋ยที่จะออกจากพืชต้องใช้เวลา เป็น1 เดือนนะครับ ถึงจะมีสารปุ๋ยออกมา สารตัวนี้จะเหมือนกับสารที่ เอาไปฉีดพ่นใส่เม็ดพลาสติกของปุ๋ยยูเรียนะครับ ก็ ทำเกษตรอินทรีย์ไม่ได้ยากนะครับ แค่เราต้องเข้าใจเท่านั้นเอง ชาวนาสมัยนี้โดยมากจะ ขี้เกียจกันนะครับ เอาง่ายเข้าว่า คือเผาอย่างเดียวนะครับ เอาไฟจุดจุดคุณมาเดินเผาได้ ผมว่าคุณก็สามารถมาเดินกระจายฟางได้เหมือนกันนะครับ ใช้เวลาเหมือนกัน กระจายฟางตรงไหนมันดีมันปกติอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้อง ไปกระจายอะไรมันนะครับ ตรงไหนที่มันหนาเราก็กระจายออกเพื่อจะให้รถไถ สามารถ ฝังผานลงไปในดินได้เท่านั้นนะครับ หลังจากเรา หมักด้วยจุลินทรีย์ครบ7 วัน 10 วันแล้ว พวกลูกหญ้า เม็ดข้าวก็ จะหมดเชื้องอกนะครับ ย่อยไปฟางก็จะเริ่มเปื่อยครับ เวลาปั่นก็ปั่นไม่ลำบากนะครับ คลิปนี้ก็ คงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ